โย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  วันนี้มาประชันกับไอ้ขี้โมโตมาจนจะเท่าควายแต่ยังมีอีโก้ยังมึงคงทำไม่ได้มึงดูในทองกูใส่หนักเป็นกิโล กูสดไม่เคยจะจดได้หมดกูสดไม่เคยลดพวกฝีมือปราบเมื่อหมดกูมันราชาสู่มึงมีค่าเท่าหมดแรปได้แค่นี้มึงนี่มึงดูนี่มึงดูพี่มึงดูไว้และกูขอเธอเลิกทำตัวจันไรเลิกเขาเราไปกินยาเกิดมาไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเธอเลิกขอเงินแม่เลิกขี้แย่ร้องไห้เย้สัตว์ คุย
โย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  รู้ได้ยังไงว่าว่ากูขี้โม้เลิกทำตัวสุดเสียวได้แล้วปัดโทจะใส่ให้ทองหนักข้อทำไมบ้านกูเล่นเพชรเกิดวีวี มึงสดกูแหละแต่มึงดิสดแล้วได้แค่นี้แนะนำให้ไปเขียนเรียงความพวกดีแต่ปากชอบตั้งคำถามมึงอยู่ตีนอย่าปีนขึ้นมาเดี๋ยวกูเหยียบแมงซ้ำกูจะทำให้มึงจำกูไปตลอดไม่เกินสองบาร์กูส่งมึงกลับบ้านนอกมึงบอกกูเห่ากูเห่าซบเพราะมึงไงไอ้กระจอกเลิกซ่อนคนอื่นแล้วดูตัวเองบ้างไอ้หอก SAMIN มึงนี่เห็นหน้าแล้วกูปวดขี้ไปไกลไอ้สัส ไปไกล ไปไกลไอ้สัส